เทศบาลหาดเล็กรณรงค์กำจัดเก็บแยกขยะต่อยอดสู่การสร้างธนาคารขยะ หอการค้าตราดคาดส่งออกเงาะมังคุดสู่เวียดนามได้ไม่น้อยกว่า 5,000 ตัน ด้านตราด FC ซ้อมรับการมาเยือนของกันสระบุรีเย็นนี้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี.com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการกำจัดขยะมูลฝอยโดยชุมชน ทำ3กิจกรรม เก็บขยะ คัดแยกขยะ และจำหน่ายขยะ เพื่อลดปัญหาขยะในชุมชนให้ลดลง ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบ้านคลองมะขาม หมู่ 1 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นางสาวกิตประภาประสิทธิเวช นายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็ก เป็นประธานในการเปิดโครงการกำจัดขยะมูลฝอยโดยชุมชน ซึ่งมีนายสมชายกิมสร้อย รองนายกเทศมนตรี เป็นผู้กล่าวรายงานถึงการจัดโครงการ มีผู้นำชุมชน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเล็ก ประธานชุมนุมโรงเรียนบ้านคลองมะขาม และประชาชนเข้าร่วมในที่ประชุม นายสมชายกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการในครั้งนี้ว่า เนื่องด้วยชุมชนได้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนายสมชายได้กล่าวรายงานถึงการจัดโครงการในครั้งนี้ว่า เนื่องด้วยชุมชนได้มีการขยายตัว และมีปริมาณครัวเรือนเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาขยะตามมา ทางเทศบาลจึงตระหนักถึงปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน ที่ได้สร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และเพื่อเป็นการลดปัญหาขยะในชุมชนจึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้น ซึ่งก่อนนำไปกำจัดจะมีการเน้นส่วนร่วมของประชาชน องค์กรภาคเอกชน และหน่วยงานราชการ ทางเทศบาลจึงจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึก และความเข้าใจถึงแนวทางในการลดปริมาณขยะ รวมถึงการคัดแยกขยะ นอกจากนี้ยังเป็นการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดขยะและเพิ่มรายได้ของชุมชนและโรงเรียนด้วย ขณะที่นางสาวกิตประภากล่าวว่าขยะที่เกิดขึ้นทุกๆวันมีปริมาณสะสมจำนวนมาก โดยดูได้จากบ่อทิ้งขยะที่หาดไพลิน ที่มีขยะจำนวนมากล้น ปลิวไปทั่วบริเวณ ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ จะช่วยให้ลดปริมาณขยะและกำจัดขยะ ซึ่งไม่ใช่ทำได้เพียงแค่คนใดคนหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้น แต่หากเป็นความร่วมมือกันในทุกๆภาคส่วน ซึ่งปัญหาขยะก็จะสามารถจัดการได้ สำหรับกิจกรรมของโครงการกำจัดขยะในชุมชนประกอบไปด้วย การเก็บขยะ การจัดแยกขยะ และการจำหน่ายขยะ รายได้จะนำไปเป็นทุนในการจัดตั้งธนาคารขยะ โดยเข้าร่วมโครงการทั้งหมด และออกทำการเก็บขยะในชุมชนทั้ง 11 ชุมชน แล้วนำมาแยกรวมถึงจำหน่ายต่อไป หอการค้าตราดคาดสามารถส่งออกมังคุดเงาะสู่เวียดนามไม่น้อยกว่า 5,000 ตัน หลังนำผู้ประกอบการค้าผลไม้เวียดนามดูคุณภาพและกระบวนการผลิต นายสุมิตรเขียวขจี ประธานหอการค้าจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายวุฒิพงษ์รัตนมน ประธานสหกรณ์การเกษตรเพื่อการแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราด นำผู้ประกอบการค้าผลไม้ชาวเวียดนาม เดินทางศึกษาศักยภาพในการรวบรวมผลไม้ของหอการค้าจังหวัดตราด และสหกรณ์การเกษตรเพื่อแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราด เดินทางศึกษาศักยภาพในการรวบรวมผลไม้ของหอการค้าจังหวัดตราดและสหกรณ์การเกษตร เพื่อการแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราด ที่ร่วมกันหาตลาดผลไม้ในการส่งออกผลไม้จากจังหวัดตราดไปยังเวียดนามและจีน ประธานหอการค้าจังหวัดตราดกล่าวว่า ในส่วนของภาพรวมผู้ประกอบการค้าผลไม้เวียดนาม มีความพึงพอใจในคุณภาพผลไม้ของจังหวัดตราด รวมทั้งกระบวนการรวบรวม และกระบวนการนำผลไม้ลงบรรจุภัณฑ์ที่มีความพร้อมในการส่งออก โดยเฉพาะมังคุดและเงาะ ซึ่งนับเป็นสิ่งที่ดีในการขยายการทำตลาดผลไม้ในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งนี้ผู้ประกอบการรายดังกล่าวมีศักยภาพในการรับซื้อผลไม้จากเกษตรกรในจังหวัดตราด เฉลี่ยวันละ 50-60 ตัน ซึ่งจะส่งผลดีหากพบว่าปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ซึ่งจะช่วยสามารถระบายผลไม้สู่เวียดนามได้ เนื่องจากผู้ประกอบการรายนี้สามารถกระจายผลไม้ไปยังเมืองต่างๆของเวียดนาม ตั้งแต่โฮจิมินห์ เว ดานัง ฮานอย รวมทั้งส่งต่อไปยังจีนทางตอนใต้อีกด้วย ซึ่งคาดว่าจะสามารถกระจายผลไม้สู่เวียดนามได้ไม่น้อยกว่า 5,000 ตัน อย่างไรก็ตาม หอการค้าจังหวัดตราดขอวิงวอนให้เกษตรกรชาวสวนผลไม้ ได้ควบคุมคุณภาพผลไม้ก่อนออกสู่ตลาด ซึ่งจะทำให้ขายได้ราคา อีกทั้งยังเป็นตลาดผลไม้ที่ยั่งยืนได้อีกด้วย กัฟสระบุรีเดินทางถึงตราดแล้ว ลั่นแบ่งแต้มจากตราด FC ขณะตราด FC ประกาศชนะกัฟสระบุรีได้แน่ แม้นักเตะตัวหลักบาดเจ็บ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด ตะวันศรีรปาน หัวหน้าผู้ฝึกสอนกัฟสระบุรีนำนักเตะลงฝึกซ้อมเบาๆหลังจากเดินทางมาถึงจังหวัดตราดเมื่อวานนี้ เตรียมพร้อมลงฟาดแข้งกับตราด FC ในเย็นวันที่ 29 พฤษภาคม 2556 ในศึกฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน เกมวันนี้กัฟสระบุรีหวังแบ่งแต้มจากเจ้าบ้านเป็นอย่างน้อย โดยจะไม่ประมาทตราด FC เป็นอันขาด ขณะที่ตราด FC เจ้าบ้าน ซึ่งในขณะที่ต้องพบกับปัญหาของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายคน แต่ก็ยังต้องเช็คความฟิตนักเตะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บอีกครั้ง แต่ด้วยความเป็นเจ้าบ้าน ตราด FC ต้องคว้า3แต้มให้กับทีม และแฟนบอลที่จะเข้ามาชมเกมในเย็นวันนี้ด้วย
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
จังหวัดตราดเดินหน้ารณรงค์การใช้พลังงานภาครัฐ ตั้งเป้าลดลงไม่น้อยกว่า10%นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการตามโครงการลดการใช้พลังงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2556 ส่วนที่ 2 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดดำเนินการจัดขึ้น โดยมีหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดตราดเข้าร่วมสัมมนากว่า 100 หน่วยงาน ที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคตราด นายสุวพัฒน์พิทักษ์พลังงานจังหวัดตราดกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการลดการใช้พลังงานภาครัฐ โดยให้หน่วยงานราชการลดการใช้พลังงานให้ได้อย่างน้อย10%ให้เป็นผู้นำภาคเอกชนและภาคประชาชนในการประหยัดพลังงาน ประกอบกับสำนักงานกพร.ได้ปรับปรุงตามกรอบผลประเมินตามคำรับรองปฏิบัติราชการ โดยมีสำนักงานพลังงานจังหวัดเป็นเจ้าภาพหลักในการเก็บตัวชี้วัดในเรื่องดังกล่าว จึงได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ขึ้น เพื่อให้หน่วยงานราชการในจังหวัดตราดได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะความรู้ความสามารถเกี่ยวกับตัวชี้วัด ระดับความสำเร็จของการดำเนินการตามมาตรการประหยัดพลังงาน ที่สามารถลดการใช้พลังงานของแต่ละหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการใช้หลอดประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 รวมไปถึงการส่งเสริมการใช้พลังงานในช่วงพักกลางวันอย่างจริงจัง ซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของข้าราชการ และพนักงานของรัฐ ให้สามารถปฏิบัติจนเป็นนิสัย และเป็นตัวอย่างของประชาชนในการปฏิบัติตามต่อไป จังหวัดตราดพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษระดับพื้นฐานให้บุคลากรภาครัฐ รองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นายณรงค์ธีรจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดโครงการพัฒนาบุคลากรภาครัฐจังหวัดตราด หลักสูตรทักษะภาษาอังกฤษระดับพื้นฐาน ให้กับบุคลากรภาครัฐของจังหวัดตราด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐในพื้นที่จังหวัดตราดจำนวน 30 คนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัด ได้ดำเนินการจัดขึ้นที่ห้องประชุมบานชื่นศาลากลางจังหวัดตราด นายกิติศักดิ์สิริมังคละ แรงงานจังหวัดตราดกล่าวว่า ตามที่ในปี 2558 ประเทศในภูมิภาคอาเซียนจะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสื่อสารของบุคลากรหน่วยงานภาครัฐ จังหวัดตราดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดตราดจึงได้ร่วมกันกับสำนักงานจังหวัดตราดจัดโครงการนี้ขึ้นรวม 2 รุ่น รุ่นละ 40 ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะด้านการสนทนาภาษาอังกฤษให้กับกลุ่มบุคลากรภาครัฐ ที่จะสามารถนำความรู้ไปใช้ในการทำงานได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเนื้อหาที่หลากหลาย อาทิ การเสนองานที่ได้รับมอบหมาย การตอบรับทางโทรศัพท์ การตั้งคำถามและตอบคำถามภาษาอังกฤษได้อย่างน้อยอย่างละ 50 คำถามต่อเนื่อง และการจำคำศัพท์ใช้บ่อย การแนะนำตัวในที่ประชุมเป็นต้น รายการคลินิกลดอุบัติเหตุ บันทึกเทปกลยุทธ์วิธีการของจังหวัดตราด ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุจราจรในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา บริเวณศาลาทับทิมสยามศาลากลางจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ โครงการสงกรานต์ตายเป็นศูนย์ โดยรายการคลินิกลดอุบัติเหตุ เพื่อแนะนำการปฏิบัติงานจนทำให้จังหวัดตราด ประสบความสำเร็จจนไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรในช่วงการรณรงค์สงกรานต์เป็นสุข ทุกคนปลอดภัยร่วมใจรักษาวัฒนธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า จังหวัดตราดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมดำเนินการตามมาตรการ 3 ม 2 ข 1 ร เพื่อป้องปรามควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจร่วมจราจรทั้งบนถนนสายหลักและสายรอง แต่การดำเนินการอาจไม่สำเร็จหากไม่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคประชาชน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจังหวัดตราด โดยการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2556 จะสามารถรักษาสถานภาพไม่มีผู้เสียชีวิตในเทศกาลดังกล่าวได้ แต่จังหวัดยังคงนำปัญหาในจุดด้อยมาปรับใช้ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ควบคู่ไปกับการปลูกจิตสำนึกสวมหมวกนิรภัยอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางจังหวัดจึงขอขอบคุณผู้ปฏิบัติงานทั้งหน่วยงานราชการ ผู้นำท้องถิ่นที่ร่วมกันปฏิบัติงาน รวมทั้งประชาชนชาวตราดที่ร่วมกันรักษาวินัยจราจรจนทำให้จังหวัดตราดไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา สำหรับเทปรายการคลินิกลดอุบัติเหตุในส่วนของจังหวัดตราดจะออกอากาศในเย็นวันนี้ในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.ทางช่อง Speed Channel True Vision ช่อง 72 และทางเคเบิล CTH ช่องดาวเทียม PSI
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ระยะนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง พื้นที่การเกษตรซึ่งเป็นที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมขัง ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ ขณะที่สภาพอากาศมีความชื้นสูง ส่วนไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว เช่นเงาะทุเรียนมังคุดและรองกอง เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่ง ให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันโรคที่เกิดจากบริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัด บริการรักษาความปลอดภัย รับงานติดตามอารักขา โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย จากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ BRPK บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัด ตั้งอยู่ที่ 1032/199 ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022725525-6 และ 084-944-9933 หรือที่ www.buraphaphithak.com บริหารงานโดยลังบัวลอย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night